พ่อค้าคอมพิวเตอร์มือสองชาวจีนนะครับ ปิ๊งไอเดียนำเอาเครื่อง MacBook มือสองที่จอเสียแล้วนะครับ มาตัดจอทิ้งแล้วขายเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบไปต่อจอเอาเอง ในราคาไม่แพง เออ ไอเดียดีมากสุดยอด เรื่องนี้นะครับเริ่มต้นจากบัญชี Twitter ของแอดดวนหรุยนะฮะดวนหรุยนี่น่าจะเป็นนักเจ้ากรมข่าวลือนะฮะต่อจากจอห์นฟรอสเตอร์ต่อจากหมิงชิคุย คนนี้ก็เป็นเจ้ากรมข่าวลือคนหนึ่งนะครับเขาได้ทวีตว่าตอนนี้ชาวจีนเริ่มนิยมเครื่องคอมพิวเตอร์ MacBook แบบไร้จอมาใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งคือมันราคาไม่แพง แล้วก็ใช้งานเป็นแบบอุปกรณ์พกพาได้ด้วย แต่ต้องไปหาจอเอาข้างหน้านะฮะเราจะพกจอไปด้วยก็คงลำบากนะฮะ คือมันเริ่มต้นจากที่ว่าคนจีนทำไมถึงฮิตเรื่องนี้ เพราะว่าพ่อค้าคอมพิวเตอร์มือสองชาวจีนเนี่ยเขาไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งครับ เป็นสิทธิบัตรล่าสุดที่ทาง Apple ไปจด บอกว่า Apple กำลังพยายามสร้างคีย์บอร์ด ให้มีชุดคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ของ MacBook ยัดอยู่ในคีย์บอร์ดนี่เลยคือขายเป็นคีย์บอร์ดเท่ากับคอมหนึ่งเครื่องเลย แล้วให้คนไปต่อจอต่อเมาส์เอาเอง ก็ใช้งานได้เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง พ่อค้าคอมพิวเตอร์มือสองในจีนนะครับ ก็เห็นในสต็อกของตัวเองเนี่ยมีเครื่องคอมพิวเตอร์ของ Apple เนี่ยอย่าง MacBook เนี่ยที่จอเสียเยอะมาก เขาก็เลยปิ๊งไอเดีย โอ้ you took the monitor off นะ and you take the เอช ดี เอ็ม ไอ to the display นะ you can use this computer นะไอ้ยา นี่มัน Uncle Roger ชัดๆ คนละเรื่องแล้วไม่ใช่นะ ก็คือเออทำอย่างนี้ก็ทำได้ แล้วมันขายราคาไม่แพงได้ด้วยเพราะมันไม่มีจอ คือปกติไอ้ซาก MacBook เหล่านี้เนี่ย เครื่องยังใช้งานได้อยู่แต่จอเสีย แล้วมันก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นโน้ตบุ๊กที่ไม่มีจอมันขายไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่ใครที่ดูข่าวนี้แล้วนะครับ แล้วมี MacBook ที่จอเสียอยู่นะครับ อย่าคิดว่าคุณจะทำแบบนี้ได้นะครับ เนื่องจาก MacBook ไม่มีคุณสมบัติในการทำงานโดยไม่มีจอภาพ เพราะฉะนั้นมันต้องถูกปรับแต่งให้ใช้งานได้ก่อนถึงจะทำงานได้แบบนี้ ซึ่งทางเว็บไซต์ iFixit ได้ให้คำแนะนำไว้ว่า วิธีเข้าไปแก้คำสั่งว่าทำไงให้มันไม่มีจอ แล้วมันก็บูตเครื่องได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคนขายเขาก็ทำมาเรียบร้อยนะฮะ ก็คือไอเดียนี้ดีเลยนะครับ แล้วเชื่อไหมในเมืองไทยเนี่ยมีขายด้วยนะ เออ ผมไปเห็นมาโฆษณาของร้านชื่อ Unlimit Mac นะเพิ่งไปถ่ายมาไม่นานนี้เองนะครับ ก็ร้านนี้เนี่ยมีเครื่อง MacBook ที่จอเสียด้วยอยู่เหมือนกัน เขาก็เอาเฉพาะแท่นเครื่องนี้มาขาย ซึ่งมันจะทำให้คุณได้เครื่อง MacBook ไปใช้ในราคาที่ไม่แพง เริ่มต้นแค่ หมื่นสามพัน กว่าบาทนะ แล้วก็มีสเปค Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด โอ้โห ไอ เจ็ด นี่น่าจะประมาณ หมื่นเก้าพัน แต่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ถึง สองหมื่น เนี่ยคือเครื่อง Mac หรือเครื่อง Apple ในราคาถูกที่สุด เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อเป็น Mac mini มา Mac mini ก็ สองหมื่น กว่าๆยังไงก็ต้องก็ต้องแพงกว่านี้ แต่อันเนี้ยคือหมื่นต้นๆ คุณก็ได้ใช้แล้วแล้วอู้แล้วสเปคก็ไม่ธรรมดานะ แรม สิบหก เลยนะ ที่ Unlimited Max เขาขายเนี่ย แต่มีแค่ สี่สิบ เครื่องนะ ป่านนี้คงน่าจะหมดแล้วแหละครับ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยนะ เออ เผลอๆนะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะ Apple อาจจะออก MacBook รุ่นที่ไม่มีจอออกมาขายจริงๆก็ได้ หรือเลยเถิดไปเลย วงการคอมพิวเตอร์ก็ทำกันใหญ่เลยคราวนี้ ทั้ง พี ซี อะไรเงี้ย คือเอาแบบเป็นโน้ตบุ๊กไม่มีจอแล้วไปหาจอเองราคาประหยัด ไม่แน่อาจจะเป็นเทรนด์ใหม่ในอนาคตก็ได้นะครับ
ล้ำหน้าโชว์